สูที่เขาได้เรียกมาลงพื้นที่หมู่บ้านนี่นะก็คือเขาหนึ่งเขามีจุดเด่นกับจุดด้อยเนาะจุดจุดเด่นของเขาเนี่ยกับนี้ มีสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์เขาก็เลยคิดว่าเขาจะมาลงพื้นที่ช่วยต่อช่วยเพิ่มมูลค่าอย่างให้เขา แต่ที่ก็ หลักๆนี่ก็คือต่างหมู่บ้านเนี่ยเขามีแม่น้ำผ่าน ก็คือมันจะมีป่ามีอย่างนักก็คือโดยเฉพาะป่ากดคังเนาะแต่เส้นพื้นที่นั้นนะคือมันเป็นอนุรักษ์มันเป็นพื้นที่อนุรักษ์มาจับป่ามันเนี่ยอย่างไม่ได้ แล้วเขาก็เลยกลับมาเขาไปลงพื้นที่เส้นมาเขาก็กลับมาหมอเขาก็คิดว่าจากที่เขาไปลงเนี่ยมันเป็นที่อนุรักษ์มันก็เขาก็คิดว่าเขาจะนำปลากดคังที่เขาอนุรักษ์นะเอามาเพาะเลี้ยงเอง ได้ก็เพ่เนี่ยก็เลยจวนหมู่เปลี่ยนสาขาประมง จะมาแบบว่า ช่วยกันไปพอว่ามัน จะเพาะเลี้ยงปลากดคังได้ก่ออีกเนี่ยที่หมู่บ้านนั่น เนาะ เย้ เราชาวยุวชนอาสามทรล้านนาน่านครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าลี่ตำบลขึงอำเภอเวียงสาแล้วครับทั้งสองฝากฟังนี่นะมันจะสวยงามไปได้วิวทิวทัศน์ฝั่งซ้ายก็เป็นแม่น้ำว่าฝั่งขวาก็เป็นแม่น้ำว่าคือมันเป็นแม่น้ำเส้นลักเลยหรือว่าเส้นยาวนี่เพราะว่ามันจะมีความอุดมสมบูรณ์หลายอย่างเปิ้นกันเลยคิดจากการทำการเกษตรหรือว่าปลูกการเกษตรที่หมู่บ้านอื่นอาจจะไม่ได้ปลูกแต่เปิ้นก็ได้เพราะว่าเปิ้นมีแหล่งน้ำที่ดีกว่าประมาณนี้ฉะนั้นเปิ้นก็เลยคิดในการเลี้ยงปลากดขังปลามันนักในอันนี้เปิ้นก็ต้องเอามาเพาะไว้เพื่อมันจะสูญพันธุ์หรือว่านี่ก็ได้เพราะว่าโซนนี้ก็เป็นปลาน้ำอนุรักษ์ฝั่งนี้ก็เป็นอนุรักษ์หมดนะครับเพราะว่าเปิ้นก็เลยเอาปลาในที่อนุรักษ์เนี่ยเปิ้นจะ ไปเพาะคนเดียวเปิ้น
หลังจากที่ไอ้มาเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยหมู่ผมหมู่ประมงเนี่ยกลับไปลงพื้นที่ พื้นที่พอว่าเจ้าบ้านพื้นที่เจ้าบ้านจะแดแต่ว่าเอาไปป้าอยู่พื้นที่หนึ่งเป็น บ่อเก่าเขาเนี่ยครับแต่มันบ่ได้พัฒนาหรือว่ามันโล่งบ่ได้เนี่ยเขาก็เลยลองจวนเจ้าบ้านแต่เจ้าบ้านเปิ้นให้ความร่วมมือก็คือว่าเปิ้นขยะแต่เปิ้นบ่มีความรู้ในด้านเพาะเลี้ยง เนี่ยหมู่ผมก็อยากส่งเสริมเปิ้นให้มีรายได้ตัวจากที่ว่าเปิ้นเคยเลี้ยงปลานิลเคยเลี้ยงปลาดุกนี่นะครับแต่เราแนะนำเปิ้นว่าเออแม่ถ้าเกิดเลี้ยงปลากดคังเนี่ยรายได้มันจะดีกว่านะรายได้มันจะสูงกว่าแกก็สนใจ แล้วก็นี่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ว่าสำคัญนะมันก็ก็คือคุณภาพน้ำมันต้องมีเครื่องวัดที่แน่นอน ว่าคุณภาพน้ำตัวอีนะปลาจะอยู่ได้คุณภาพน้ำตัวอีอุณหภูมิน้ำนี่นะ เนี่ยอยากจะอยากจะจวน ไอ้วิทย์คอมเนี่ยไปพอตัวเองว่าเครื่องวัดเนี่ยมันจะดีกว่าน้ำน้ำจะมีคุณภาพจะได้นะ
ทางหมู่ผมวิทย์คอมก็ได้สร้างเครื่องวัดคุณภาพน้ำขึ้นมาครับ หลังจากที่ไปศึกษามาแล้วค่า พี เอช ของมันระดับที่ดีนี่จะอยู่ประมาณ หกถึงแปดครับ ที่หมู่ประมงเอาน้ำที่สระป่ามาให้ก็ได้ทำการทดสอบของมันว่าอยู่ค่าที่เท่าใดครับ ค่า พี เอช ก็คืออยู่ที่เจ็ดครับ อยู่ใน ระดับพอดีครับ สามารถเราสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก็ได้ในน้ำ
ก็หลังจากที่ผมได้รู้นะครับว่าน้ำที่หมู่วิทย์คอมเนี่ยไปเช็คมาให้ผมนะมันอยู่ในระดับที่เลี้ยงปลาได้เนาะผมก็ทำการเนี่ยเตรียมกระชังเตรียมบ่อเลี้ยงเนาะก็คือเราก็ต้องพ้อชาวบ้านตัวว่าชาวบ้าน จะใช้อิหยังในการปักกระชังอะถ้าว่ามีเหล็กก็ใช้เหล็กแต่ว่าเหล็กเนี่ยมันหายากเนาะแล้วก็มันแพงเนาะ เราก็ ไปพ้อแถวแถวตาลีเนาะมันมีไม้ไผ่เราก็เลยใช้ไม้ไผ่มาในการปักกระชังหรือทำโครงสร้างในการที่จะมาเลี้ยงลูกปลากดคังเนี่ย ก็เราก็ต้องพ้อป้อพ้อแม่แต่ว่ามีต้นทุนนักก่อถ้าว่ามีต้นทุนนักเราก็ ซื้อเหล็กซื้อหยังมาแต่ถ้าเราบ่มีต้นทุนก็เนี่ยครับไผ่ลวก ที่เราไปซื้อมามาทำกันเนี่ยเราก็เสี่ยงบ่กี่บาทเนาะหลังจากเราซื้อมาเราก็ขึ้นโครงกระชังเนี่ยตามแบบที่เราขึ้นเนี่ยเนาะ
ครับ
เสร็จสรรพปุ๊บก็เรามาข้อสามการเตรียมน้ำเนาะเตรียมน้ำจะได้ก็คือเราก็ต้องสูบน้ำขึ้นมาเนาะมันใกล้แหล่งน้ำมันก็แม่
เจ้า
ครับเราก็เอาน้ำเข้ามาใน ที่เราเตรียมกระชังไว้เนี่ยก็เราเติมน้ำขึ้นให้สักประมาณแปดสิบของกระชังของกระชังเนาะ
อ๋อ
ก็จะเหลือประมาณนี้เนาะไว้ให้บ่ดิบ่ให้ปลามันกระโดดออกเนาะ หลังจากนั้นก็เราก็ ใส่จุลินทรีย์ ใส่ปุ๋ยคอกเพื่อให้มันปรับน้ำเหมาะในการเลี้ยงปลาเนาะ
เจ้า
ครับก็หลังจากนั้นก็ มากะมาพ้อลูกพันธุ์ปลาข้อที่สี่เรานะ
อืมครับข้อที่สี่
เราจะเลือกจะได้ให้ปลาเหมาะที่เรามาเลี้ยง
<coughs>
ก็ในส่วนการเตรียมพ่อแม่พันธุ์ปลากดคังนะครับเราก็ต้องพ้อว่าปลาตัวใดที่สมบูรณ์ยิ่งสมบูรณ์นักตัวใดเราก็จะได้ลูกพันธุ์ปลานักตัวอั้นนะครับก็คือเราก็จะเตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับใส่ใน บ่อกระชังที่เนี่ยเนาะครับที่เราเตรียมไว้เนาะมันก็จะสะดวกสบายในการดูแลเราตัว ก็อาหารที่เราให้นี่ก็จะเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ ก็จะให้แบบอย่างต่อเนื่องเนาะอย่างสม่ำเสมอเนาะก็จนกว่าพ่อแม่พันธุ์ปลาเนี่ยมันจะ สมบูรณ์เนาะครับ
ในส่วนของการจำแนกเพศนะครับ เราก็จะจำแนกเพศผู้เพศเมียนะครับ เมื่อพร้อมผสมพันธุ์ แล้วก็ ใน จะพร้อมก็เมื่อเดือนมิถุนาครับ ช่วงปลายๆฝน ในการจำแนกเพศผู้เพศเมีย ของพ่อแม่พันธุ์ครับจำแนกได้ง่ายครับ จะดูที่ติ่งเพศครับ ตัวเมียก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมนะครับเนาะแล้วก็จะมี สีแดงอมชมพูครับ ตัวผู้ จะบ่เหมือนตัวเมียนะครับ ตัวผู้จะมีติ่งเพศเรียวยาวนะครับ ถ้าพร้อมผสมพันธุ์ ตรงปลายติ่งเพศนะครับ จะมีสีแดงอมชมพูเหมือนกันครับ นั่นแสดงว่าถ้ามีสีแดงอมชมพูแสดงว่าปลา พ่อแม่พันธุ์เนี่ยพร้อมผสมพันธุ์วางไข่ครับ
ในส่วนการเพาะขยายพันธุ์ปลากดคังนะครับเขาก็ใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์นะครับ ในการฉีดเนาะฮอร์โมนนี่เขาก็ใช้กับสัตว์น้ำทั่วไปเนาะครับ อย่างเช่นกบ ปลาดุกปลาสวาย หรือว่าปลาอื่นนะครับ แล้วก็อัตราไอ้ส่วนการฉีดเนาะของปลากดคังเนี่ยเขาจะฉีดหนึ่งเข็มเนาะมีความเข้มข้นตีสามสิบไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลาหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เขาฉีดนะครับ ก็จะห่าง จากขีบหลังนะครับ ประมาณสองนิ้วเนาะ เขาก็จะฉีดไปหนึ่งเข็มนะครับ ตึงปูตึงแม่เลยนะครับ หลังจากที่เขาฉีดเสร็จเนาะเขาก็จะพักปลา ไว้ให้ปลามันปล่อยไข่นะครับ เวลาเอ้ยระยะเวลาเนาะประมาณสิบสามถึงสิบหกชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ปลามันพร้อมปล่อยไข่แล้วเขาก็จะเอาขึ้นมาผสมเทียมนะครับ หลังจากเขาได้ไข่ก็เขาจะเอาเอาไปอนุบาลต่อ ครับ
สำหรับด้านการเลี้ยงนะครับบ่ยากครับก็จะมีอยู่หลักๆเลยครับหนึ่งคือลูกพันธุ์ปลาครับเราต้องเช็คว่าลูกพันธุ์ปลาเนี่ย มันว่ายน้ำดีกอครับสุขภาพมันดีกอมีแผลมีหยังกอถ้าว่ามันมีแผลเราบ่ควรที่เอามาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดเชื้อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียอาจสามารถ ยังให้ปลาเนี่ยตายหมดบ่อได้นะครับ สองก็คืออาหารครับอาหารสำหรับลูกปลาครับก็คือว่ามันทางประมงเขาได้มีอยู่แล้วเนาะอาหารครับ คือลูกปลาที่จะกิน ในตลอดทั้งปีได้ครับสาม เป็นอย่างที่เขาถึงเลี้ยงในกระชัง เลี้ยงในกระชังเพราะว่ามันจับง่ายครับแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตง่ายๆเนาะเวลาเขาจะ กินจะหยังเนี่ยเขาเอาสวิงเนี่ยช้อนตักได้เลยครับก็อายุการเลี้ยงก็อยู่ที่ประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปีครับถึงจะเก็บผลเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ครับ เพราะว่าปริมาณปลากดคังตอนนี้นะครับเนาะ ในแหล่งน้ำธรรมชาติลดน้อยถอยลง เพราะว่าสาเหตุมาจาก คือ มีคนหาปลาตกปลาหนักขึ้นนะครับ ก็เลยปริมาณในแหล่งน้ำธรรมชาติก็เลยลดลงหายากครับและแหมยางครับปลากดคังเนี่ย มีราคาสูง แล้วก็มีรสนิยมในท้องตลาดเนาะครับเนาะปอ ครับก็กิโลหนึ่งก็ราคาประมาณนะครับ กิโลหนึ่งประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเนาะ ครับราคาสูงครับแล้วก็แหมยาง เนื้อมัน เนื้อมันแน่นครับก็สดสามารถเอามาปรุงอาหารได้หมดเนาะป่ะเนาะ